สวัสดี ซามูไร
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วแกล่ะเป็นใคร
แอล คิว แปดสี่ ไอ ต้นแบบ ยู จี พร้อมโปรแกรมประสานการพูดคุย
ฮะ พูดง่ายๆก็หุ่นยนต์หมาพูดได้ใช่ไหมล่ะ
มีธุระอะไรที่นี่
ฉันเหรอ อ๋อแค่ลับคมฝีมือน่ะ พเนจรไปในโลกแจกจ่ายความยุติธรรมอะนะ แต่ก็ให้เฉพาะคนที่สมควรได้เท่านั้นแหละ เช่นนะ อาชญากรเดสเปราโดส
นายกำลังกล่าวอ้างถึงท่านจอมพล
ฮะ คนที่ถือสายจูงแกอยู่ใช่ไหมล่ะ
เขาคือคนที่ออกคำสั่งของฉัน
แล้วคำสั่งของแกคือฆ่าฉันใช่หรือเปล่า
ถูกต้อง
<laughs> ฉันนี่มันอคติจริงๆเลย เป็นคำสั่งที่โง่เง่ามากเลยจริงไหมล่ะเจ้าหมาน้อย ทำไมแกไม่ลองคิดด้วยตัวเองอยู่บ้างล่ะ
ด้วยตัวเอง หากฝ่าฝืนคำสั่งโดยตรง หน่วยความจำของฉันจะถูกลบ
แม้แม้น่าสงสารจังเลย
ฉันเสียใจด้วย นายต้องตาย
งั้น ฉันก็เสียใจด้วย เช่นกันนะ